อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ ดุอาบอกต่อในวันนี้นะครับจะมาบอกถึงสำนวนประโยคหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยสอนให้กับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า มุสลิมบินฮาริส ซึ่งท่านถือว่าเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีนั้นได้บอกถึงประโยคประโยคหนึ่งถ้าหากว่าเขาได้กระทำเป็นประจำ ภายหลังจากที่ได้เสร็จสิ้นแล้วจากการละหมาดมักริบหรือว่าละหมาดซุบฮีนั้น ถ้าเกิดว่าเขาเกิดเสียชีวิตขึ้นมา เขาจะได้ถูกบันทึกว่าเป็นผู้ที่รอดพ้น ปลอดภัยจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันดังที่ได้ปรากฏอยู่ใน กิตาบอัซการของอิหม่ามนะวะวี ซึ่งท่านได้นำมาจาก สุนันอบีดาวุด อันมุสลิมบินฮาริสอันตามีมีท่านอบีดาวุดได้เอามาจากท่านมุสลิมบินฮาริส ซึ่งท่านเป็นคนที่อยู่ในเผ่า อัตตามีมี ซึ่งเป็นอัศฮาบีเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านก็ได้เอาหะดีษนี้นั้น มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูอาซารออิลัยฮิ ท่านได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มากระซิบพูดเบาๆกับตัวของท่าน ฟะกอละ และท่านนบีก็ได้กระซิบเบาๆโดยกล่าวว่า อิซา อินซอรฟตะมินศอลาตินมะกริบี เมื่อว่าท่านได้ผินออกจากการละหมาดมักริบ นั่นหมายถึงว่าเมื่อท่านได้เสร็จสิ้นแล้วจากการละหมาดมักริบนั้น ท่านก็จงกล่าวประโยค ซึ่งเราจะมาอ่านต่อไปข้างหน้านี้นะครับ อ่านประโยคนี้นั้น ซับอะมารอติน อ่านเจ็ดครั้งด้วยกัน ฟะอินนะกะอิซากุนตะซาลิก ดังนั้นแท้จริงแล้ว เมื่อว่าท่านได้กล่าวเมื่อว่าท่านได้กล่าวประโยคดังกล่าวนั้น ตุมมามุตามิลไลละติกะ ต่อมาแล้วท่านได้เกิดเสียชีวิตลง จากคืนนั้นของท่าน นั่นหมายถึงว่า เขาอ่านหลังละหมาดมักริบเสร็จสิ้นแล้วนั้นถ้าเกิดว่าเขาได้เสียชีวิตลงนั้น ในคืนนั้น กุติบาลากาจิวารุมมินฮาจะถูกบันทึกให้แก่ ท่านนั้น ว่าเป็นผู้ที่รอดพ้นปลอดภัยจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอิซาศ็อลลัยตะซุบฮา และเมื่อว่าท่านนั้นได้เสร็จสิ้นแล้วจากการละหมาดซุบฮี ฟะกุลกะซาลิกะ ท่านก็จงกล่าวเหมือนเช่นนั้นแหละด้วยกับประโยคเดียวกันนั้นแหละเจ็ดครั้ง ฟะอินนะกะ อินมุตตะมินเยามิกะ ดังนั้นแท้จริงท่านหากว่าท่านได้เกิดเสียชีวิตลง ใน วันวันนั้นก็คืออ่านภายหลังจากละหมาดฟัรดูซุบฮีเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเสียชีวิตลงในวันนั้นของท่านนั้น กุติบาละกาจิวารุมมินฮา ก็จะถูกบันทึกให้แก่ท่านแล้วว่าเป็นผู้ที่ได้รับความคุ้มครองให้รอดพ้นปลอดภัยจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูตะอาลา นี่ก็คือเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การรับรอง ดังนั้นแล้วก็สมควร ที่พวกเรา จะนำเอามาอามานนำมาปฏิบัติ เพื่อที่หวังว่าเราจะได้เป็นผู้หนึ่งที่จะได้รับการคุ้มครองให้รอดพ้น จากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูตะอาลา สำนวนประโยคที่ว่านั้นก็คือให้เรากล่าวว่า อัลลอฮุมมะอัจรนีมินัน นาร อัลลอฮุมมะอัจรนีมินัน นารอัลลอฮุมมะอัจรนีมินัน นารอัลลอฮุมมะอัจรนีมินันนารอัลลอฮุมมะอัจรนีมินัน นารอัลลอฮุมมะอัจรนีมินัน นารอัลลอฮุมมะอัจรนีมินัน นาร และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์